มาดู damage ครับ 1,100 ครับทุกคนเดี๋ยวพี่สิบทำการโจมตีหนักครับ โอ้โห 2,700 ครับ โคตรเวอร์ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาแจกสูตร craft ดาบใหญ่ Dragon Slayer กันนะครับผม ซึ่งสูตรนี้บอกเลยครับผมว่าเอาไปใส่กับเซตสูตรชุดเกราะ damage ที่พี่สิบทำคลิปลงก่อนหน้านี้นะครับผมและจะตีแบบแรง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 มากครับทุกคนหน้าตาของแร่ที่สิบใช้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะม่วงๆแล้วก็เป็นแบบเหมือนเกล็ดคริสตัลผลึกอะไรประมาณเนี้ยครับผมแต่ว่าความแรงนี่บอกเลยครับผมโคตรตรึงตรึงตึงตังแน่นอนครับ เรามาดูก่อนนะครับผมว่าแร่ที่สิบใช้ครับผมจะใช้เป็นอะไรบ้างแต่เนื่องจากว่าแร่ในกระเป๋าหมดแล้วก็เลยจะให้ดูในเฉพาะ index ไปก่อนละกันนะครับผมเนี่ยแร่ในกระเป๋าไม่มีละล้างหมดเลยครับทุกคน <laughs> นี่ครับแร่ที่ใช้นะครับผมในการแบกนะครับผมนั่นก็คือแร่ Void Star นั่นเองนะครับผมนี่ครับจะเป็นรูปดาวนะ รูปร่างแล้วก็สีก็จะได้จากแร่นี้เป็นหลักนะครับผมความสามารถของแร่นี้คืออะไรครับก็คือมันจะบวกโอกาสคี 33% คี damage 15% แต่ว่าจะลดเลือดตัวเอง 15% นะครับผมถ้าพี่จำไม่ผิดนะเดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะใช้ในส่วนของตัวแร่ที่บวก damage อีก2ชนิดครับผมที่เป็นแร่ใหม่นั่นก็คือแร่ฟอสซิลนั่นเองนะครับผมแล้วก็แร่อันนี้ครับให้ดูฟอสซิลก่อนนะฟอสซิลหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแร่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของตัว crimson นะครับผมนี่ crimson อันนี้ครับเขาจะบวก damage สูงถึง 20% เลยนะ damage กายภาพนะครับผม และดาบที่ได้ครับ buff ให้ดูเลยนี่จะเป็นแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหม damage ต้นครับ347ครับผมตีบวกแล้วจะได้เป็น451นะครับผมให้ดู buff โอกาสที่33แล้วก็ damage กายภาพรวมทั้งหมดแล้ว 37.5 นะครับนี่มี crit dam อีกนะครับผม 15% นะครับแต่ว่าจะทำให้ตัวเองเคลื่อนที่ช้าลง 5% นะครับแล้วก็ลดเลือดตัวเอง 15% นั่นเองนะครับผม เล่นคู่กับ combo เซตชุดเกราะ damage เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยที่พี่ทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้ครับผมก็บอกเลยครับผมว่าค่อนข้างตึงนะครับผมสูตรก็ใช้ประมาณนี้เลยแต่ว่าอัตราส่วนน่ะก็คือ เนื่องจากว่าแร่พี่สิบมันมีไม่พออะ แร่มันมีไม่พอจะให้ดูเป็นแบบนี้ไปแทนละกันนะครับ ใช้เท่ากันไปได้เลยนะทุกคนเนี่ยให้มันขึ้นเป็นไอตัว Colossal Sword นะครับผมอย่างน้อยก็ 60% ขึ้นไปอะครับ หรือว่าเนี่ยใช้เป็น40ก้อนก็ได้65แบบนี้จะค่อนข้างโอเคครับผมก็คือพี่สิบจะแนะนำก็ให้เป็นใช้ในส่วนของตัว Void อะเยอะเป็นหลักนะครับ Void อะไอตัวเนี้ยเยอะเป็นหลัก 40% แล้วที่เหลือก็เป็น 30 30 ก็ได้นะครับผม ซึ่งอัตราส่วนที่ได้อะมันจะเป็น16 12 12แต่ว่าแร่พี่สิบมันมีไม่ถึงอะดิสมมติใช่ไหมเนี่ยสมมติอันนี้ก็คือเป็นแร่วอยแล้วกันนะครับสมมติอันนี้เป็นแร่วอย16ใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยเป็น แร่ crimson แล้วกันนะ12นะครับผมแล้วก็สมมุติว่าอันนี้เป็นแร่ฟอสซิลนะครับ นี่12แบบนี้ครับอัตราส่วนมันจะได้ ค่า multiply มันจะเยอะกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้แร่ตรงตามสูตรนะครับนี่มันก็จะมีโอกาสได้ดาบใหญ่อยู่ที่ 65% ถ้าโชคดีนะครับก็จะได้เป็น Excalibur แต่ว่าพี่สิบได้เป็น Dragon slayer ก็ดีใจแล้วจริงๆไม่ใช่ของพี่สิบนะครับ ID ของช่อง G ครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ให้มารีวิวดาบตึงๆแบบนี้นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวพี่สิบจะไปรีวิวกันเลยนะตอนนี้น่าจะยังไม่ใส่ rune นะครับรีวิวแบบไม่ใส่ rune แบบตึงๆเลยนะก็มันจะเดินช้านิดนึงครับเนื่องจากว่ามันมีลด speed เราจะต้องหา rune วิ่งไวครับผมมาหักล้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่สิบให้ดู damage ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เดินโคตรช้าโอ้โห ดูดิ เปี้ยงดูดิทุกคน damage เป็นพันน่ะ พันเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่ชัดอ่ะ ขอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต่ one hit ตายแน่นอนครับ 1,200ใช่ไหม 1,200เท่าไหร่ไม่รู้ 1,297หรอพี่สิบก็พยายามจะเพ่งนะ 1,900ไม่ใช่ 1,200หรือพันเท่าไหร่วะ หรือว่ามันติดคีมันก็เลยโดดไปเป็น 1,900อันนี้พี่สิบก็ไม่แน่ใจ เหมือนกันครับเดี๋ยวพยายามจะตีให้ชัดๆนะครับทุกคน 1121 1197ประมาณนี้หรือเปล่า1197เดี๋ยวพี่สิบลองโจมตีหนักดูนะ เดี๋ยวลองโจมตีหนักดูว่าจะอยู่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็นความสามารถของอาชีพอะไรนะปาร์คแองนะครับ อุ้ยมันตายเลยอันนี้ฟันใหญ่ฟันหนักครับ โอ้โหมองไม่เห็น damage อะทุกคน 2,000 เฮ้ยเดี๋ยว 2,000 นะเมื่อกี้ เนี่ย 2,000 เท่าไหร่อะ 2,100 หรือ 2,700 อะ บ้าไปแล้ว 2,700 ป่ะ โอ้โหโคตรแรงครับ ตึงมาก เดี๋ยวพี่สิบให้ดูอีกทีนึงนะจะพยายามแบบซูมอ๋อเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟนี่ เดี๋ยวตีนะ อันนี้พันเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นตีธรรมดาอันนี้ตีหนัก 2,700 ครับทุกคนถ้าพี่สิบตาไม่ดีนะก็ขออภัยด้วย นี่ อันนี้ประมาณ 1,100 ครับแต่ว่าโจมตีหนัก 2,700 นี่ครับ 2,700 จริงด้วยครับ โคตรแรงโอ้โห นิดเดียวตายเดี๋ยวพี่สิบลองไปตีไอตัวเนี่ยนะตัวที่มันเก่งๆที่อยู่ในเมืองด้านบนนี้นะครับ เปี้ยง อุ้ย เกือบ one hit อ่ะ ก็ประมาณ2ฮิตถึงจะตายครับ อันนี้ one hit แน่นอนไอตัวนี้เรามาดูไอตัวที่มันชอบกระโดด ไป one hit ครับไอตัวนี้ก็ one hit ทุกคน แต่ว่าต้องโจมตีหนักถ้าเป็นตีธรรมดานะทุกคนเดี๋ยวพี่ตีธรรมดาดูนะครับ ตีธรรมดาเกือบตาย เลือดเหลือประมาณ 5% เนี่ยปึ้งเนี่ยถ้าติด passive ก็ตายเลยครับ โอ้โหแรงมาก ดูดิลากมอนมาแล้วฟันทีเดียวเลือดหายครับบอกเลยดาบใหญ่ Dragon slayer โคตรตึงและยิ่งใช้แร่ patch นี้นะบอกเลยครับผมโอ้โหของดีแน่นอนครับก็อย่าลืมไปหานะครับผมเดี๋ยวพี่สิบให้ดูแร่อีกทีนึงนะครับว่าใช้แร่อะไรบ้างนะครับก็จะใช้เป็น damage เป็นหลักเลยนะทุกคนใช้เป็นวอยนะครับวอยนี่ครับวอยหน้าตาเป็นแบบนี้นะไอตัวนี้วอยนะครับ crimson นะครับผมแล้วก็ฟอสซิลนั่นเองนะครับผมฟอสซิลจะอยู่ด้านบนเนี่ยอันนี้นะครับก็อย่าลืมไปลอง craft กันนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมช่อง G นะผมหรือว่าเกมซ่ามินินะครับที่ให้พี่สิบมายืมรีวิวดาบ Dragon slayer สุดตึงนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่สิบด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า bye bye ยาฮู